อัปเดตกันหน่อยเห็นว่า part จะหาซีซั่นที่สองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมความจริงตอนนี้ก็มี GELTY ก่อนด้วย
อ่า
GELTY เป็นรายการวาไรตี้ของพวกเรา
ครับ
ก็ความจริงถามว่าจะไปที่ไหนทำอะไรเรายังไม่รู้เลยครับผม
ครับ
ยังถามถามกันอยู่เลยว่าเราต้องไปที่ไหนเนี่ย
คือ
คือรายการนี้เป็นรูปแบบมันเป็นยังไงอะพี่ไป
คือรายการนี้เป็นรายการวาไรตี้ของพวกเรานะครับผมก็กดทุกคนคิดถึงกันก็เลยจะมีรายการที่แบบเหมือนพวกเราจะได้ไปท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ แต่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ผมอยากบอกบ้างนะ แต่ผมไม่รู้จริงๆจังหวัดไหนก็ไม่รู้ใช่ครับผม
เอออาจจะเป็นที่นี่
ที่นี่
อ่า
ไหมมี request ไหมว่าแบบเอ้ย
อยากไปไหน
อยากทำอะไร
โอ้ยมีพี่ request จริงๆ อยากไปที่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาหารอร่อยๆอะไรเงี้ยเออแบบเย็นๆเออแต่ว่าคิดว่าคงไม่น่าได้ไป
เพราะขึ้นชื่อว่า GELBOYS มันต้องไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับ
สีสันนิดนึง
อ่าฮะ
อ่ะแล้วมีที่ไหนที่บอกอยากบอกพี่บอยไหมว่าอย่าหาทำอย่าหาพวกเราไปทำอย่างเงี้ย
คือถ้าบอกว่าอย่าพาไปเขา
ได้ไปแน่ ได้ไปแน่
เฉยๆจะดี
เออ
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆและผม
ครับผม
ซึ่งทั้งสี่คนอยากเห็นเขาเรียกนะเราอยากทำอะไรในรายการนั้นสมมติเป็นไอเดียแล้วกันเออ
อ๋อ
ถ้าสมมติเราเสริมไอเดียตรงนั้นได้
อยากอาหารทะเลไหมช่วงนี้
กินแล้วนอน
กินแล้วนอนอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปต่างประเทศ
อ่ะอยากไปต่างประเทศ อยากไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
งบประมาณเกินละ
เออ
เลออนยังไงเลออนพยักหน้าเมื่อกี้บอกไปต่างประเทศ
ก็ feel นั่งริมทะเลกินขนมกินข้าวนั่งพูดคุยชิลๆแล้วก็จบรายการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้มีเวลาพักบ้าง
เออเลิศ
คุณบอสเขาจะยอมไหมแบบนั้นอะ
ไม่
ไม่ยอมครับ
ไม่เหนื่อยไม่ใช่เรา
คิดมาไหมว่าตัวเองจะต้องไปเจอ challenge อะไรบ้างกับรายการนี้ที่พี่บอสเขาคิดไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าเออเตรียมใจแล้วไปแบบหัวโล่งๆ ไปสนุกสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าพี่บอสน่าจะเตรียม challenge ที่แบบ challenge พวกเราด้วยแล้วก็ทำให้คนดูสนุกด้วยครับผมอืม
คือไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เออไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
รายการนี้จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่มีการพูดคุยกันหรือยัง
คิดว่าน่าจะปลายปีครับปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวพร้อมนะ
เหมือนลังเลเหมือนลังเลนิดนึง
คือลุ้นนิดนึงครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่ให้รู้อะไรเลยจนไปถึงสนามบิน
อ่าฮะ
เขาจะให้ไปรู้ตอนนั้นเลยแบบตอนถ่ายรายการเลย
ใช่
เขาปิดทุกอย่างเป็นความลับหมดเลยเหรอ
อะไร
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขาเขาไม่มาแอบสืบข้อมูลจากเราเลยเหรอหรือเขา
เขาปิดสนามบิน
ใหญ่เออเอออ่ะอย่างเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงครับมีมีเห็นวิวอ่ะก็ได้เห็นแววน้องๆที่เข้ามาสมัครบ้างหรือยัง
อ๋อ GELBOYS ศูนย์ห้าเหรอครับ อ๋อ ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยอยู่ดี
เมื่อวานเรานั่งดูเนาะแบบว่าเราอยู่ในลูกี้แล้วก็
เออ เออ
GELBOYS ศูนย์ห้าทุกคนที่ request มาก็ยืนหน้าเราเลยแล้วเราก็แบบว่าคุณไม่ใช่ GELBOYS อะไรอย่างเงี้ยเป็นรายการ The Face
อ๋อเป็นรายการ The Face อ๋อ
อ่ะแล้วเป็น mentor เลออน request ไหมคะ
อยากได้แบบแนวไหน
คือเมื่อวานน้องๆก็น่ารักทุกคนเนาะ
อ่าอ่าแล้วก็ตามทำ mission ได้ทุกคนเออ
บางคนทำเล็บมาด้วย
เออ แล้วมีบางคนเข้าห้องดำด้วย เออ
มีร้องไห้มีอะไรไปด้วยใช่
อันนี้ขอทำใน part part แยกบ้างแต่ละคนก็มีแบบไปทำโปรเจกต์แยกกันเนาะมีมีมีไปเป็นบอยแบนด์ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับผม ก็ทำควบคู่สองอย่างตอนนี้ครับก็กำลังจะเดบิวต์ในเดือนตุลาครับผมฝาก M Choice ที่นี้ด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะพอได้ลองไปทำในอีกแบบด้วย
เอ่อก็จริงๆ ผมเป็น trainee ในค่าย M Choice ตั้งแต่ก่อนมาเล่น GELBOYS ด้วยซ้ำแล้วก็ก็ทำมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังจริงจังขึ้น แล้วก็เพลงก็เหมือนจะมีหรือไม่มี
เดี๋ยวนะเราจะ
แต่มันก็
เป็นบอยแบนด์
แต่มันก็มีรายการก่อน
อ๋อ รายการใช่
ใช่มันก็มีรายการก่อนใช่
อุ้ยขอโทษครับ Road to Debut ครับฝากติดตามด้วยครับ ยี่สิบหก นี้ เริ่มตอนแรกแล้วก็มี สิบ ตอนทุกวันเสาร์สองทุ่มครับผมทาง YouTube M Choice ครับผม
พี่เจนะคะตอนนี้ทำอะไรคะ
โอ้ไม่มีอะไรนอกจาก GELBOYS เลยครับตอนนี้ ก็ตอนนี้เหมือนก็เตรียมตัวถ่าย GELTY ครับ แล้วก็จริง ๆ มีโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าที่กำลังซุ่มทำอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนติดตามครับ
บอกได้ไหม
โอ้โหย
ไม่ไม่แล้วกันไม่ไม่
ยัง
อันอันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือโปรเจกต์งานกลุ่ม
เอองานภาพรวมๆภาพรวมๆไปด้วยกัน
รักกันรักกัน
แต่ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
โอ้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยไม่ได้อาจจะต้องรอติดตามอืมเดี๋ยวผมโดนดุ
อ่านนิวครับลูก
ครับผมของผมเหมือนพีเจเลยครับ
อ่า
แต่เห็นว่าจะมีเพลง
ฮะ อะไรนะฮะ
เห็นว่าจะมีเพลง
อันนี้ใครบอกอะครับ
เดา
อ่ะอะไรนะพี่หนุ่ม
ไปเดามา
อ๋อ มีเพลง มีก็ เออ
เพลงเพลงที่เราดังมาก
อ๋อ ก็เลย
ต้องมี
มีต่อใช่ไหมฮะ ก็ ก็คิดว่ามีหรือว่าอืมรอติดตามใช่ต้องรอติดตาม คือผมอะมือสั่นเลยพี่ตอนเนี้ย <laughs> คือคือผมกำลังหาทางไปว่าเอ้ยผมต้องตอบยังไงดีนะกลัวเออแต่ว่าก็รอติดตามครับผมก็
เร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้มากเลยเนาะใกล้แบบ
ใกล้แล้วอ่ะพี่ไปต่อเลย
ไปแล้วคะพี่ไปมีเตรียมทำโปรเจกต์อะไร
อ่าช่วงนี้ก็ใช้เวลานั่งสวดมนต์ภาวนาให้ GELTY พวกเราสบายนะครับผม
เออ
ก็กลัวมากเลยครับผมก็นี่เครียดมากเลยว่าเฮ้ย GELTY ทำอะไรกันเนี่ย ก็เลยว่าจะแบบนั่งคลายเครียดบนอ่าโคพลิงสเปซนะครับผมมันทำให้เราจิตใจดีขึ้นก็สนุกด้วยใช่ไหมกินขนมอะไรอร่อย เล่นเกมสนุกสนุก happy
ฮะ
เพิ่งเพิ่งผ่านครบรอบงาน fan meet ในครบรอบหนึ่งเดือนมา
ครับ
เป็นไงบ้างกับงาน fan meet มาถึงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ผมเพิ่งรู้ว่าหนึ่งเดือนเป๊ะเหมือนกัน
ใช่เมื่อกี้
งาน fan meet พอดี
ใช่
เป็นไงบ้าง
เอาจริง ๆ มันผ่านมาเร็วมากเลยครับผมคือรู้สึกว่าแบบมันเพิ่งแบบผ่านไปไม่นานเอง แต่ก็ความจริงก็แบบคิดถึงแฟนๆทุกคนครับผมก็วันนั้นได้เจอกับหลาย ๆ คนเลยก็อยากเจอแฟนบ่อยๆครับใช่
แต่แต่ fan meet ก็นั่นคือสร้างมีมไปทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
เป็นเราเป็นไงบ้าง
ก็
กับหนุ่มหนุ่ม GELBOYS กับนิวที่เราเต็มโลกโซเชียล
อ่า
โซเชี
ก็เราก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราอยากทำอะไรใหม่ ๆ ด้วยแหละ แบบ present อะไรใหม่ ๆ ให้คนดูได้รู้สึกว้าวแล้วก็อินไปกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ โชว์ทุกโชว์ที่เราทำมันก็ถูกการคิดมาอย่างดีว่าจริง ๆ แล้วเออเราจะอยาก present อะไรอยากโชว์อะไรอยากทำอะไร ก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าเต็มไวรัลทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับผมขอบคุณครับ